ทีนี้พาคุณผู้ชมนะครับมาติดตามในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้บุกเข้าไปจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติรายใหญ่นะครับที่มีชื่อว่ากลุ่มไข่หวงเป็นชาวไต้หวัน 6 คนนะครับแล้วก็หญิงไทยอีก 1 คนโดยพบว่ามีการร่วมกันลอบนำยาเสพติดอัดใส่แท่งเพลารถนะครับเพื่อที่จะตบตาเจ้าหน้าที่โดยผู้ต้องหาเนี่ยให้ปากคำอ้างว่านำเข้ามาจากประเทศกัมพูชาครับ มาดูพฤติกรรมของกลุ่มนี้กันหน่อยกลุ่มไข่หวงฟังชื่อไม่ผิดนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
ตำรวจจากศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดชุดสืบนครบาลและก็ฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้มีการเข้าตรวจค้นจับกลุ่มชายชาวไต้หวัน 6 คนนะครับแล้วก็หญิงคนไทยอีก 1 คนภายในหมู่บ้านหรูแห่งหนึ่งในเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครครับ จากการสืบสวนของตำรวจซึ่งใช้เวลากว่า 3 เดือนพบว่ากลุ่มชายชาวไต้หวันกลุ่มนี้เป็นบุคคลที่ตำรวจไต้หวันต้องการตัวเนื่องจากเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติที่เข้ามาใช้หมู่บ้านหรูในประเทศไทยเป็นฐานลำเลียงยาเสพติดนะครับส่งขายทั้งในประเทศไทยแล้วก็แถบประเทศเพื่อนบ้านนั่นเอง สำหรับวิธีการหลบเลี่ยงตบตาเจ้าหน้าที่ก็จะมีการกรอกยาเสพติดเข้าไปในเพลารถยนต์เนี่ยฮะเข้าไปในเพลารถยนต์เจ้าหน้าที่ก็น่าจะต้องใช้เลื่อยใช้อุปกรณ์ในการตัดนะครับเพื่อที่จะเอายาเสพติดที่เขาเรียกว่าซุกซ่อนหรือว่ากรอกเข้าไป
ค่ะ อา
นะครับภายในส่วนต่างๆนี่นะครับของรถยนต์ซึ่งขณะที่ตำรวจจับกุมแล้วก็มีการตรวจยึดของกลางครั้งนี้ก็มีทั้งเพลารถนะครับทั้งหมด 17 เพลาส่วนยาเสพติดที่พบมีหลายรายการไม่ว่าจะเป็นกัญชาไอซ์เคตามีนแล้วก็ Happy Water Happy Water เราก็เคยคุยกันไปก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเป็นน้ำสวรรค์ใช่ไหมฮะ
ใช่
คือถ้าดื่มเข้าไปก็คงจะมีความสุขแต่ว่ามันเป็นยาเสพติดนะอย่าไปดื่มเด็ดขาดนั่นเอง
อืม ถูกต้อง คือจะบอกคุณอั้นว่าเมื่อสักครู่หนึ่งชมภาพข่าวตอนคุณอั้นรายงานเนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องใช้เครื่องตัดนะ ตรงบริเวณเพลารถเนี่ย คือต้องบอกว่านอกจากจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว ต้องเป็นสายสืบแล้ว เข้าไปจับกุมแล้ว เป็นช่างด้วยนะ ต้องเป็นทุกอย่างจริงๆคุณอั้นอุปกรณ์นี้ก็คือตัดกันเองทำกันเองนี่แหละไม่ได้ไปใช้ช่างที่ไหน เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องทำเองทำเป็นทุกอย่างจริงๆค่ะ
ฮะแล้วมันก็มีประกายไฟออกมาด้วยเหมือนกัน่
<laughs> ใช
นะฮะก็ต้องชื่นชมนะฮะสำหรับชุดสืบนครบาลหรือว่า
อืม
IDMB นั่นเองครับทีนี้เนี่ยตำรวจพบว่ากลุ่มไข่หวงนี้นะครับเช่าบ้านอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งคือเช่ามาประมาณ 4-5 เดือนก็เกือบครึ่งปีอยู่เหมือนกันนะโดยมีชาวไต้หวันอีกกลุ่มเป็นผู้จัดหาบ้านเช่าให้ส่วนกลุ่มที่ถูกจับกุมเป็นอีกชุดนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่มีหมายจับของตำรวจไต้หวันทีนี้จากการสอบปากคำนะครับอ้างว่าเข้ามายังประเทศไทย
ค่ะ
มาด้วยการลักลอบทางช่องทางธรรมชาติจากทางฝั่งปอยเปตประเทศกัมพูชาครับ สำหรับชายชาวไต้หวันกลุ่มนี้คนแรกชื่อว่านายเฉินยู่หนิงเป็นตัวการใหญ่ของขบวนการมีฉายาขาลายแล้วก็อีก5คนอายุระหว่าง 22 ถึง 26 ปีถึงว่าทำไมแต่ละคนถึงสักลายกันค่อนข้างเยอะบางคนก็สักที่บริเวณขานะครับก็เลยได้ฉายาก็คือขาลายนั่นเอง
อืม ค่ะ อืม
เนี่ยฮะพลตำรวจเอกชินภัทรสารสินรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าการขยายผลเกี่ยวกับยาเสพติดที่เกิดขึ้นในกรุงเทพและพื้นที่ตำรวจนครบาลขณะนี้ตำรวจพบรูปแบบการซุกซ่อนยาเสพติดที่มีรูปแบบใหม่ส่งกันเร็วมากขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นตามพื้นที่สาธารณะแทนที่แต่เดิมจะนัดรับกันที่บ้านขณะเดียวกันนะครับตำรวจได้ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนช่วยกันสอดส่องพฤติกรรมหรือว่าช่วยกันแจ้งเบาะแสหากพบเห็นความผิดปกติในชุมชนหมู่บ้านหรือใกล้พื้นที่อยู่อาศัยนะครับก็ขอให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อเข้าตรวจสอบหรือว่าจับกลุ่มต่อไปครับ
ครับ ท่านรองผู้บัญชาการแล้วก็ ทั้งสองท่านนะนครบาลนะครับแล้วก็ผู้การศูนย์สืบนครบาลนะครับวันนี้ก็เป็นผลงานอีกอันหนึ่งเนี่ยของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับที่มีการสืบทราบ ชาว ไต้หวันนะฮะหรือแก๊งคนร้ายข้ามชาติเนี่ยที่เข้ามาพยายามลักลอบนำยาเสพติดจากประเทศไทยเนี่ยส่งไปยังประเทศที่3ต่อไปนะซึ่งอันนี้เป็นของประเทศไต้หวันนะครับก็จากที่ ทุกท่านเห็นอยู่แล้วนะครับว่ามีการ พยายามลักลอบใส่ในเพลารถนะครับมีการดำเนินการที่ จะลักลอบนำส่งของยาเสพติดทางนี้เนี่ยออกไปยังประเทศไต้หวันนะครับซึ่งโดย เราก็ได้ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะฮะโดยศูนย์สืบเนี่ยนะครับ เราได้ทำการประสานงานกับทางประเทศไต้หวันด้วยนะครับซึ่งเราผลการ ปฏิบัติเนี่ยเราได้ผู้ต้องหาเป็นชาว ไต้หวันจำนวน6 คนนะครับซึ่งเกือบทั้งหมดเนี่ยมีหมายจับ ของประเทศไต้หวันที่หลบหนีการกระทำความผิดจากประเทศเขามาอยู่ประเทศเราโดยที่มาเช่าบ้านอาศัยที่การที่มาเช่าบ้านราคาแพงเป็นการหลบหลีก แล้วก็ ตบตาเจ้าหน้าที่นะครับที่ว่ามาอยู่หมู่บ้านที่ราคาแพงๆเนี่ยค่าเช่าเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับต่ออันเนี่ยซึ่งมีเรา การกระทำครั้งนี้เนี่ยเราได้ผลการปฏิบัตินะครับมี2แห่งที่เข้าไปเช่านะครับอันนี้ก็ประมาณ 60,000 บาทนะครับแล้วก็ส่วนอีกแห่งหนึ่งเช่าเดือนละแสนนะครับเพิ่งจะเข้ามาแล้วก็มาดำเนินการเนี่ยทำเรื่องของยาเสพติดแล้วก็มีการ ผสมยาเสพติดเป็น Happy Water จำหน่ายในสถานบริการด้วยส่วนหนึ่งนะครับที่เราดำเนินการวันนี้ที่มีการจับกุมได้วันนี้นะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ทางศูนย์สืบนครบาลนะครับเป็นคนผู้ ให้รายละเอียดนะฮะแต่ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับซึ่งประเทศไทยกับ โดย นโยบายท่านผบ.ตร.นะฮะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสเนี่ยได้สั่งการลงมานะครับแล้วก็ให้ทางศูนย์สปส.เนี่ยดำเนินการควบคุมสกัดยาเสพติดไม่ให้หลุดรอดเข้ามาในประเทศหรือไม่ให้ออกไปนอกในประเทศเนี่ยนะครับก็มีการบูรณาการกันระหว่างประเทศไทยกับประเทศไต้หวันซึ่งผบ.ตร.ไต้หวันเนี่ยเพิ่งจะได้มาเมืองไทยนะครับได้มาแล้วก็มาคุยเรื่องกันประสานงานกันในเรื่องของการ ดำเนินการในเกี่ยวเรื่อง ยาเสพติดในเรื่องคดีอาชญากรรมทั้งหลายแหล่ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับจากนี้เราก็คงจะต้องประสานงานกันต่อไปให้อย่างเข้มข้นต่อไปนะครับซึ่งเป็นที่น่าสังเกตว่า คนไต้หวันที่หลบหนี เข้ามาในอยู่ประเทศไทยเนี่ยมากพอสมควรแต่แต่ละคนที่มาโดยเฉพาะเที่ยวนี้นะครับทั้ง6คนเนี่ย มีเป็น หลบหนีหมายจับทางไต้หวันทุกท่านที่เข้ามาเที่ยวนี้นะครับก็เดี๋ยวจะต้องคงจะต้องมีการดำเนินการแล้วก็ประสานงานกันต่อไปเราคงจะต้องมีการสืบทราบทรัพย์กันด้วยนะครับว่าเส้นทางการเงินอยู่ไหนอย่างไรไปยังไงเดี๋ยวทางนครบาลก็คงจะดำเนินการ ดูกันต่อไปนะครับแต่ส่วนนี้ก็ขอให้ทาง ผู้การ ศูนย์สืบนะครับเป็นผู้ดำเนินและแจ้งรายละเอียดอีกครั้งครับ
สำหรับเคสนี้ เราสืบกว่า 3 เดือนนะครับ ก็ได้รายงานท่านผบ.ตร.แล้วก็ท่านรองชินภัทรรวมทั้งท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ ก็สิ่งที่พวกเราเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย เขาบอกว่าเขาเป็นการ test นะครับที่มีแค่ 17 แท่งเนี่ยเป็นการทดลอง แล้วจะมี bigล็อตก็คือเคสใหญ่ถ้าครั้งนี้ผ่านไปได้ วันนี้เราก็ตัดวงจร โดยปกติพวกนี้จะแบ่งหน้าที่กันทำคนที่เป็นตัวการใหญ่จะมาดูจะมาเซตเสร็จจะบินกลับ แล้วก็จะมีตัวพวกตัวเล็กๆ ตัวขนส่งรวมทั้งคนไทยจะเป็นไม้ต่อไป แต่วันนี้เราจับตัวใหญ่เลยนะครับ ทั้ง 5 รายของชาวไต้หวันที่ถูกออกหมายจับที่ประเทศไต้หวันเนี่ยเราประสานกับทางตำรวจไต้หวันแล้วรู้ว่าเขาประกันตัวในเรื่องของยาเสพติดจากประเทศไต้หวันเป็นคดีที่ดังในประเทศเขาแล้วหลบหนีมาอยู่ที่ประเทศไทยเราโดย เข้ามาทางช่องทางธรรมชาตินะครับ ก็ เดี๋ยวขออนุญาต ให้ตัดอีกสักเหล็กหนึ่งต่อหน้าท่านผู้บัญชานะครับเพราะกินเราตัดไปแค่เหล็กเดียวนะครับขออนุญาต
เอาจากที่ผ่านมานะครับ ทางไต้หวันเนี่ยเขาจะมาเป็นชุดๆนะครับชุดหนึ่งมาดำเนินการเรื่องยาเสพติดอีกชุดหนึ่งมาเป็นเรื่องการแพ็คอีกชุดหนึ่งไปเป็นผู้ส่งออกและชุดหนึ่งเป็นผู้ดำเนินการจากประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดจะเป็นอย่างนี้นะครับส่วนในเรื่องอันเนี้ยในเพลารถเนี่ยเขาคงก็คิดหาวิธีการต่างๆนานา ตลอดเวลาอยู่แล้วนะฮะเพราะมีหลายๆครั้งที่เราจับ ชาวไต้หวันได้เนี่ยอาจจะไปใส่ในเครื่องรถยนต์ในเฟอร์นิเจอร์ในไม้ ต่างๆเนี่ยเขาก็พยายามทำทุกวิถีทางนะครับที่จะตบตา ของทางเจ้าหน้าที่เลยซึ่งเคยมีจับในลู่วิ่งอย่างเงี้ย มีก็เคยจับได้นะครับใส่ไปในท่อนไม้ก็มีใส่ไปในเจกันใส่ไปในอะไรที่เป็นพยายามจะดัดแปลงไปเรื่อยๆนะฮะ ที่ดำเนินการไปเนี่ยที่ผ่านมานะครับ ที่เคยจับได้มาแล้วก็อันนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่ของแปลกซึ่งมันก็แปลกที่อยู่ดีจะส่งเพลารถจากเมืองไทยไปไต้หวันเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำกัน นะฮะก็ต้องมีการ ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าอะไรเป็นอะไรยังไงแล้วก็ต้องดูรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับ ต้นทางเดี๋ยวเราขอสอบถามอีกทีนะฮะว่าอย่างไงแต่ว่าก็มาจาก ประเทศนอกบ้านเราใกล้รอบประเทศไทยนี่แหละ นะฮะแต่ว่าประเทศไหนเนี่ย ก็มีอยู่ที่เดียวที่เข้ามานะฮะแต่ส่วนจะเข้าผ่านมาทางไหนก็อีกทางหนึ่ง อันนั้นส่งออกครับอันนั้นเป็นการส่งออก
ใช้เพลาตัวนี้
ก็ต้องส่งเพลาเนี่ยส่งเพลาโดยที่ปลายทางไปอยู่ประเทศไต้หวันจากไต้หวันก็คงก็จะนำส่งต่อไปอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ส่วนมากเนี่ยทางไอเนี่ยประเทศไต้หวันจะใช้เยอะครับโอ้เป็นประจำอยู่แล้วฮะมีเยอะครับเขาจากล็อตนี้เขาบอกว่าเป็นครั้งแรกของเขา นะครับเป็นการทดสอบของเขาแต่บางครั้งผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่หรอกเพราะเขาอาจจะส่งแบบอื่นไปแล้วแล้วก็เที่ยวนี้มาก็ใช้เป็นลองเพลาดูบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะเพราะว่าใส่ในเครื่องรถยนต์รถใส่ในเครื่องประเก็นไอ้ ส่วนประกอบเนี่ยหลายครั้งนะครับที่จับมาเนี่ยแล้วเราจับได้บ่อยฮะเท่าที่ทราบตอนนี้ไม่มีนะครับส่วนมากเนี่ยจะไม่มีในทุนของประเทศไทยที่เกี่ยวข้องจะเป็นชาวไต้หวันมาล้วนๆเลยที่เข้ามาในเรื่องการดำเนินการทุกอย่างแม้กระทั่งการเช่าบ้านนี่ก็เป็นชาวไต้หวันอีกนะครับเป็นยังไงก็ต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับในการให้เช่าบ้านกับชาวต่างประเทศเนี่ยขอให้ช่วยดูด้วยว่าไม่ใช่เช่าแล้วเช่าเลย นะฮะเช่าไปก็ขอให้ช่วย ดูตรวจสอบพฤติกรรมเขาบ้างนะครับมีพวกที่แอบแฝงมาแบบนี้ก็เยอะหรือพวกที่มาอยู่ด้วยความสุจริตนี่ก็มีนะครับก็ไม่อยากทำให้พวกที่อยู่ด้วยความสุจริตนี่เขาจะเดือดร้อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะให้ฝากเจ้าของบ้านด้วยนะครับที่ให้เช่าเนี่ยก็ต้อง สังเกตสังการนิดนึงนะครับหรือว่านิติบุคคลตามหมู่บ้านต่างๆเนี่ยที่มีเนี่ยซึ่งอีกแห่งหนึ่งเนี่ยที่เราไปจับกุมได้เนี่ยนะครับก็เป็นที่คล้ายๆแบบว่าจะส่ง Happy Water เนี่ยส่งขายสถานบริการตลอดเวลาแล้วก็มีพวก วิ่งมอเตอร์ไซค์เนี่ย มารับ กันทั้งคืน ตลอดเวลา นะครับที่เราสืบทราบได้เนี่ยก็คงจะต้องขอความร่วมมือผู้ประกอบการด้วยนะครับบริษัททั้งหลายที่ก็เป็นที่ท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับว่ามีที่ไหนบ้างเนี่ยทุกวันเนี่ยผมถึงบอกว่าอยากจะให้มีหน่วยงานที่เขารับผิดชอบเนี่ยมาดูนะครับว่าในการขนส่งของก็ตามเนี่ยผมเข้าใจนะครับว่าธุรกิจเนี่ยมันแต่ว่าธุรกิจคุณก็ต้องดูบ้างอะไรเป็นอะไรเนี่ยมาทำร้ายสังคมมากเกินไปผมคิดว่าก็ไม่น่าจะดีถ้าขอความร่วมมือแล้วเนี่ยไม่ให้อีกหน่อยก็คงจะต้องมีการพูดถึงว่า บริษัทไหนแบบไหนอย่างไรเนี่ยที่ทำกันยังไงเนี่ยแล้วก็ จะมีการเนี่ยออกคลิปให้เห็นเลยประจานกันบ้างถ้าในเมื่อขอความร่วมมือกันเนี่ยนะครับดีๆก็ไม่ได้เนี่ยก็คงจะต้องมีการทำอย่างนี้บ้างแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนช่วยแอนตี้เลิกใช้เขาละกันดีกว่าอย่างนั้นอาจจะเป็นความสะดวกสบายของท่านอย่างหนึ่งแต่เขาทำร้ายประเทศชาตินะครับ ไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยบ่อนทำลายสังคมเนี่ยและประเทศไทยเราจะอยู่กันได้ยังไงถ้าไม่ให้ความร่วมมือกันขนาดนี้นะครับมูลค่านี่อย่าไปพูดถึงเลยนะขอไม่พูดถึงดีกว่าถ้าพวกท่านถามอย่างนี้เนี่ยมันเป็นแรงจูงใจกับบุคคลที่ ไม่ได้คิดจะทำก็หันกลับมาทำลองดูที่ว่าถ้าทำบาทหนึ่งอาจจะได้100 บาทอะไรอย่างนี้เนี่ยหันมาทำดีกว่าไหมอันนี้ผมว่าอย่าไปพูดถึงแรงจูงใจอย่าไปสร้างแรงจูงใจเขาเลยแต่ว่าของกลางทั้งหลายแหล่ที่ส่งไปเนี่ยมันต้องมีมูลค่าเพิ่มเนี่ย เยอะพอสมควรนะครับมันเป็นถ้าเขาสำเร็จได้เนี่ยเขาก็ อาจจะร่ำจะรวยแต่คนพวกนี้เขาไม่หยุดแล้วครับถ้าเป็นขบวนการเนี่ยทำครั้งนึงต้องทำต่อไปตลอดเวลาครับอันนี้ก็ได้เป็นส่วนมากเป็นยาไอซ์นะครับไม่ได้ มันใส่ทีเล็กทีละน้อยเพราะว่ามีอย่างอื่นผสมลงไปด้วยเนี่ยนะครับก็ประมาณเนี่ยตอนนี้ก็ตรวจสอบประมาณ
อันนั้นคืออะไรอะคะ
กิโล อันนี้เป็นไอ อันนี้คือกัญชาครับ
อ๋ออ๋อ กัญชาอีกถุงหนึ่งคืออะไรครับพี่
เป็นยาไอ
เมื่อ